สวัสดีครับอยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับต้องขอกราบขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่และเข้ามารับชมกันด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ผมจะทำการ <laughs> ไปล่ามังกรครับจาก part ที่แล้วที่โอ้โหตะลุมบอลกันมั่วซั่วไปหมดครับ part นี้ได้ทำการเตรียมคงเตรียมของเรียบร้อยครับพร้อมที่จะไปล่ามังกรแล้วนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมเกมกันเลยครับเดี๋ยว <laughs> ของหายไปไหนหมดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำไม่ได้ผม <laughs> ลืมเฉยพี่ครับทุกคนครับผมได้ทำการเตรียมทำทำชงทำชุดทำอะไรเรียบร้อยแล้วไปฟาร์มมาของมาอย่างเยอะเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอขออนุญาตจัดคงจัดของกันนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมครับที่จะไปเจอกับเขาเรียกว่ามังกรนะครับทุกคนครับตรงนี้เอามาครับถังน้ำที่ผมขออนุญาตใส่เลยกันนะครับใส่ก็ใส่เลยกันครับทุกคนทำการเปลี่ยนชุดครับเดี๋ยวก่อนพี่ครับเอานี้ไปเก็บเก็บก่อนแล้วกันครับทุกคนครับเพราะว่าชุดเกราะนี้เราไม่ควรต้องใช้ครับเดี๋ยวไปเก็บธนูทำไมล่ะไปเก็บเก็บมั่วตลอดเลยคนคนนี้แป๊บนึงนะครับขออนุญาตไปเอาไปเอาทองก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมดูสูตรผมครับวิธี <laughs> มันฆ่าไม่ได้ใช่ไหมครับทำแบบนี้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวกดผิดตลอดตรงนี้ผมเผาทองไว้นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่ผมจะทำเป็นเดียวอย่าพึ่งครับทำแอปเปิลทองก่อนนะครับเพราะว่าเราจะไปสู้กับมังกรนะครับเราต้องมีของครับสิ่งที่ผมเตรียมมาก็คืออันนี้นะครับพี่ครับทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่เดิมตรงนี้ผมได้ทำ <laughs> ทำจุดอีกแล้ว <laughs> พี่ครับขยับมาหน่อยสวยครับทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่ตรงนี้นะครับทุกคนครับไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่นะครับผมก็ต้อง ต้องรอดู <laughs> ต้องรอดูก่อนครับทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มแต่ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่โอ้โหทางไม่มีเลยทางไปไหนหมดยานะครับตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับเริ่มเลยครับ ทุกคนครับมันจะชี้ไปนู่นนะครับเราก็ต้องเดินไปตรงนู้นนะครับทุกคนเดินไปเลยครับทุกคนครับผมขออนุญาตเดินไปเรื่อยแล้วกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณผีทะเลเดี๋ยวโดนแน่นอนอย่านะครับคุณผีทะเลครับอย่าเด้อพี่ครับอย่าเดี๋ยวครับทุกคนเราต้องเดินไปเรื่อยก่อนนะครับทุกคนครับผมไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed เลยแล้วกันนะครับทุกคนครับ ถึงกันสักทีนะครับคุณผู้ชมน่าจะตรงนี้นะครับ จากที่สำรวจนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนอนกันนะครับ ตัวนกนี่ก็มาบินฉกจังเลยมีการมีการสปองครับทุกคนข้างในมีอะไร โอ้โหเกลือจะจัดเดี๋ยวขออนุญาตนอนก่อนนะครับวันนี้ไม่มีการกลวนอะไรทั้งนั้นครับทุกคน ตื่นมาพี่นกน่าจะไม่อยู่นะครับพี่นกครับอย่าทำร้ายผมเลยครับผมผิดไปแล้วครับพี่นกครับผมว่าผมจะลองขุดลงใต้ดินนะครับทุกคนเผื่อเจอนะครับเดี๋ยวไม่ได้เอาพลั่วมาแล้วเอาพลั่วมาก็ลืมใช้นะเมื่อกี้โอ้โหใช้มือขุดเป็นปีเป็นชาติเป็นชั่วโมงเดี๋ยวขออนุญาตขุดลงไปก่อนนะครับทุกคนครับขุดแบบนี้ขุดแบบนี้ผมจะรอดไหมเนี่ยพี่ครับ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับทุกคนครับรู้สึกว่าน่าจะปลอดภัยสำหรับผมนะครับจริงหรือเปล่า เดี๋ยวคือต้องเราเตรียมของมามาพร้อมแล้วไม่รู้นะครับทุกคนครับอันนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออภัยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงตรงนี้ตรงนี้ค่อยๆครับทุกคนน่าจะมีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกทีครับ มันมันมันดำดิ่งไปตรงนี้ครับทุกคนเดี๋ยวไปใช้ขวาน <laughs> ไปใช้ขวานตลอดเลยโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเจอนะครับพี่ครับขอเจอหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมเตรียมไว้ก่อนครับทุกคนครับเดี๋ยวมีปัญหาภายภาคหน้าครับทุกคนตรงนี้ครับเราขุดไปเลยครับ ดี <laughs> วิธีการหาคือขุดขุดลงหลุมไปนะครับทุกคนครับเพราะว่าผมไปศึกษามานะครับคือถ้าเราจะหาที่มังกรอยู่เราก็ต้องขุดไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็เจอทุกคนมีดินได้ไงโอ้โหใต้ดินมีดินเฉยที่จริงไม่น่ามีนะครับพี่ครับ พี่ครับต้องมีแต่หินไม่ใช่ครับรู้สึกว่าใกล้เจอนะครับทุกคนครับจากที่สันนิษฐานหรือว่าเดาไปนะครับพี่ครับ <laughs> มันใกล้เจอตรงเดียวทำไมบล็อกนี้เปลี่ยนไปบล็อกมีการเปลี่ยนไปกันเกิดขึ้นครับพี่ครับอย่าเปลี่ยนไปครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่เมื่อไรจะถึง <laughs> ใกล้จะจัดเลยครับพี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกทีนะครับ เดี๋ยวมันมันจุ่มไปตรงแถวๆนี้ครับคุณผู้ชมครับไม่รู้มันอยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับผมก็ <laughs> ขุดเป็นร้อยชาติแล้วไม่เจอสักทีโอ้โหพี่ครับอย่านะครับคุณครับ สักทีนะครับพี่ครับ <laughs> พี่พี่ครับฮัลโหล เดี๋ยวพี่ครับพี่ ทุกคนครับผมว่าเดี๋ยวผมจะหาก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับเพราะมันหาไม่ <laughs> มันหายากจะจัดเลยครับทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะครับ นี่ <laughs> อุ้ยมีข้างล่างมีโอ้โหไข่อ๋อไม่ใช่หินโอ้โหนึกว่า creeper อย่างกับ creeper เดี๋ยวดูผิดทุกคนครับเจอเฉยโอ้โหโคตรโชคดีเดี๋ยวขออนุญาตใช้อีกรอบเดี๋ยวไม่ใช้แล้วดีกว่าเปลืองจัดเพราะว่าเราต้องไปใส่ในวงกลมนะครับทุกคนครับผมต้องหาต้องหามังกรนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับทุกคนครับเดี๋ยวมีไฟอะไรตรงนี้ได้ไงเดี๋ยวไม่มีทางไม่มีทางไปเลยหรอครับพี่ครับใต้ดินมีอีกไหม ขออนุญาตขุดก่อนนะครับพี่ครับเดี๋ยวไปขุดอะไรลึกขนาดนั้น ต้องขุดอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ ต้องขุดแบบนี้ครับเผื่อเจอไม่เจอครับไม่เจอไม่เจอไม่เป็นไรครับจังหวะนี้อย่านะครับพี่ครับอย่าเพิ่งตกลงไปนะครับขออนุญาตดูตรงนี้มีชั้นบนครับทุกคนไม่มี creeper เนาะ อย่ามันระเบิดใส่ผมนะครับคุณครับ คุณตรงนี้ไม่ตันไม่ตันครับไปได้ครับโอ้โหตรงนี้มืดจัดจัดมีอะไรไหมครับมีอะไรเดี๋ยวโอ้โหนึกว่าทางอะไรทางลงนี่นะ เดี๋ยวมันรู้สึกว่าเดินมาทางเดิมครับทุกคน งงแปลกๆนะพี่ครับโอ้โหไม่มีทางเดี๋ยวผมผมคงต้องใช้แล้วอ่ะทุกคน มัน มันไปทางนี้ครับทุกคนครับ พี่ครับพี่ต้องมีทางใช่ไหมครับนี่ไงครับโอ้โหฉลาดจัดๆมันไปทางนี้ <laughs> แล้วมันหายไปไหนเดี๋ยวครับต้องมีเดี๋ยวเมื่อกี้เราเพิ่งออกมาจากทางนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกทีนะครับ มันขึ้นดินครับคุณผู้ชมมันขึ้นพี่ขึ้นไปเฉยใช่ไหมครับได้ครับพี่ครับมันขึ้นไปนะครับทุกคนเราต้องขุดขึ้น <laughs> ถ้าพี่ขึ้นผมก็จะขุดขึ้นแล้วกันครับนี่ครับทางขึ้นครับ รู้สึกว่าจะใช่นะครับทุกคนเดี๋ยวใกล้แล้วนะครับทุกคนขออนุญาตแปะไฟทุกคนก่อนนะครับเผื่อจะเห็นเดี๋ยวตรงนี้เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้โอ้โหมืดจัดๆเดี๋ยวมีการติดกันเกิดขึ้นครับทุกคนผมว่าน่าจะไปต่อนะทุกคนเอาจริงนะเพราะเพราะว่าเดี๋ยวครับพี่ขออีกขออีกทีได้ไหมไม่ได้ครับทุกคนมัน มันเปลืองจริงๆนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวตรงนี้มีทางขึ้นครับขออนุญาตขึ้นก่อนแล้วกันครับทุกคนเดี๋ยวอย่าเพิ่งติดเดี๋ยวบ่อยเหลือเกิน ตรงนี้เป็นฟาร์มเห็ดเหรอครับพี่ครับ ขอกดอีกทีแล้วกันนะครับ เขาเขาชี้ไปข้างบนนะครับทุกคน ขออนุญาตขุดเลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทางนี้น่าจะใช่ <laughs> น่าจะใช่จริงๆนะพี่ครับขอแล้วครับพี่ครับคือเหนื่อยแล้วครับพี่เดี๋ยวขอแปะไฟกัน <laughs> พี่ครับขอครั้งสุดท้าย ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนคือมาหาจะมาฆ่ามังกรนะครับพาเนี่ยครับไม่ได้มาขุดดงขุดดินอะไรทั้งนั้น โอ้โหพี่มังกือหายไปไหนไม่เจอสักทีครับทุกคนทุกคนครับทุกคนคิดว่าผมเจอไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนแล้วกันนะครับทุกคน <laughs> หามาตั้งนานยังไม่เจอเลยดีเดียวโอ้โหเจอเฉยโอ้โหเจออะไรวะเนี่ยเจอห้องสมุดเหรอครับทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มห้องสมุดก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตดูรอบๆก่อนโอ้โหทำไมพี่ยายแมงมุมเยอะจัดๆเลยครับเดี๋ยวขอฟาร์มแล้วกันครับทุกคนมีซอมบี้ผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้ครับทุกคนผมใช้เวลาในการหายังไม่เจอเลยครับเป็นชั่วโมงเลยครับทุกคนเดี๋ยวติดอะไรอีกเนี่ยติดตลอดเดี๋ยวขออนุญาตโอ้โหของเต็มเฉยไปขุดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดแป๊บนึงครับขออนุญาตขึ้นมาก่อนรู้สึกมีเดี๋ยวใครมันร้องกันแถวนี้แป๊บนึงครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มเดี๋ยวมีคงมีของเดี๋ยวขอลุ้นของแป๊บมี มีไก่ชะปองอือหือไม่เกลือเกลือหรือเปล่าโอ้โหไม่เกลือครับทุกคนได้อะไรก็ไม่รู้ได้มาสมุดมาครับนะครับทุกคนครับไม่น่าเกลือนะครับยังไม่เกลือครับทุกคนครับหรือว่าทำดีครับทำได้ <laughs> ทำได้ดีอันนี้เอานี้เอามาเอามาเลยครับทุกคนครับทิ้งไปก่อน <laughs> อะไรไม่จำเป็นทิ้งไปก่อนไปขุดอย่างเยอะยังไม่เจออะไรเลยเนี่ยครับเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเพลงมา พอพอแล้วมั้งครับทุกคนครับรู้สึกว่าของจะเยอะนะผมยังหาไม่เจอเลยมันอยู่ตรงไหนทุกคนครับโอ้โหพี่ก็ พี่ <laughs> พี่ก็แอบซ่อนกันเนียนจะจัดนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปเรื่อยๆก่อนครับตรงนี้ไม่มีทางไปใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูข้างบนอีกทีนะครับเมื่อกี้ได้เช็คทางรู้สึกว่าซอมบี้มันร้องนะครับทุกคนครับไม่รู้ไม่รู้พี่เขาจะร้องทำไมนะครับอย่าเพิ่งร้องกับผมแถวนี้นะครับเดี๋ยวโหใยแมงมุมเยอะจะจัดแถวนี้ แป๊บหนึ่งตรงนี้มีทางขึ้นครับทุกคนยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เห็นตรงไหนว่าใครเปิดประตูไว้วะเนี่ย แป๊บนึงนะครับตรงนี้คืออะไรครับพี่ครับอย่านะครับผมรู้ว่าพี่อยู่ข้างล่างนะครับใช่ไหมครับไม่น่าจะใช่นะครับ <laughs> ไม่น่าใช่เลยแหละครับคือคิดไปเองล้วนๆแต่อย่างน้อยบล็อกมันก็ดีนะครับเพราะตอนนี้ของผมเต็มใช่ไหมผมต้องทิ้งอะไรไป <laughs> ผมว่าผมทิ้งธนูไปก่อนแล้วกันครับทุกคนครับ เพราะว่าธนูมันไม่จำเป็นเลยครับธนูเรามีสองอันใช่ไหมครับ ขออนุญาตดูก่อนนะครับพี่ครับ ยังไม่เจอเลยทุกคนทำไง <laughs> ทำไงดีครับคลิปนี้จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวพี่ครับพี่อย่าแอบกันเยอะดิครับพี่ครับหาเป็นชั่วโมงยังไม่เจอเลยครับ ตรงนี้ไม่น่าไปได้นะครับทุกคนตรงนี้มีมีมีทางไม่ไป <laughs> ติดเฉยเดียวตรงนี้เป็นอะไรเป็นถ้ำเหรอครับอย่านะครับ เดี๋ยวทุกคนครับผมขออนุญาตหาก่อนนะครับทุกคนครับไม่รู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับคลิปนี้ถ้ามันหาแป๊บเดียวผมก็จะตัดมาแป๊บเดียวแล้วกันนะครับทุกคนแป๊บหนึ่งนะครับ หาเป็นชั่วโมงไม่เคยจะเจอทุกคนครับ <laughs> รู้สึกว่ามันเดี๋ยวโอ้โหเจอเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะอยู่แถวนี้นะครับทุกคนที่จริงผม <laughs> ผมเจอนะครับเลยวิ่งมาใหม่คือหาไว้ตั้งนานครับกว่าเจอนะครับทุกคนครับคือแบบอารมณ์แบบพลิกแผ่นดินหา <laughs> พลิกแผ่นดินหากันเลยทีเดียวครับทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนเลยครับเราจะเข้าไปภายใน มีเสียงเพลงด้วยเหรอครับพี่ครับเรียบร้อยครับทุกคนครับ สาม สอง <laughs> ถึงเวลาแล้วสิ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เตรียมอะไรมาต่อบล็อกชิปหายแล้วคุณผู้ชมครับชิปหายจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมครับอย่ามีใครมาตีผมนะครับคุณผู้ชมผมขอต่อบล็อกแป๊บนึงนะครับต้องใช้เวลาหน่อย <laughs> กว่าจะถึงโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้น <laughs> เกือบไม่ถึงต้องต่อบล็อกทองไม่งั้นตายแน่นอนครับคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าต้องเปิดจากตรงไหนก่อนเดี๋ยวโอ้โหพี่ Enderman อย่าทำผมนะครับขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเขาไม่ทำอะไรเราเราหรอกมั้งเนาะพี่เนาะพี่เนาะอย่านะครับพี่มังกรครับเดี๋ยวขอยิงกดตัวอะไรเดี๋ยวโอ้โหจะไม่ทำก็บ้าแล้วอย่าแป๊บนึงขอยิงตรงเดี๋ยวยิงกดตัวนี้ ยิงก่อนแล้วกันครับสวยตรงนี้ยิงได้ไหมตรงนี้ต้องปีนเหรอต้องปีนใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวนี้มีการเพิ่มเดี๋ยวมีการฮิวลงฮิวเลือดเกิดขึ้นอย่าเพิ่งฮิวแป๊บนึงครับพี่พี่ใจเย็นอย่าเพิ่งนะครับคุณครับคุณอย่าหงอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะวิ่งมาทำไมตรงนี้ครับใจเย็นเย็นใจเดี๋ยวไม่โดนอีกแล้วโอ้โหโดนยากจะเดี๋ยวตรงนี้เป็นกรงเหล็กทุกคนเราต้องต่อครับไม่งั้นฆ่าไม่ได้นะครับทุกคน ผมต้องทำการต่อไปก่อนเดี๋ยวไม่โดนอีกแล้วโดนยากเดี๋ยวฮิวฮิวบ่อยเกินเดี๋ยวแป๊บนึงมาตรงมาตีเลยแป๊บนึงครับทุกคนทุกคนครับยังไม่พร้อมยังเดี๋ยวเบียใจเย็นๆนะครับ มาสิครับมาสิครับมาครับมาครับมีน้ำครับทุกคนเรามีน้ำเรามันต้อง <laughs> โคตรขี้โกงเดี๋ยวขออนุญาตขุดขุดหินก่อนนะครับทุกคนครับรู้สึกว่าเดี๋ยวผมต้องต่อตัวเพื่อไปตรงนี้ครับทุกคนมันต้องใช้เวลาแป๊บนึงนะครับ <laughs> ทุกคนครับผมว่าผมพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมพร้อมก็มาโอ้โหคุณคุณยาแป๊บนึงโอ้โหโคตรขี้โกงขี้โกงเกินทำไมตัวเดียวโอ้โหลุมอีกแล้วลุมเกิดเกิดลุมจะจัดยานะครับพี่มาดิครับมาเลยครับคุณครับถ้าผมตายขึ้นมาปิดเกมทิ้งทันทีอย่าอนุญาตนะครับอย่า อูมาเยอะมากันเกินเกินโกงเกินอย่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอแป๊บเดียวอย่านะอย่าชิบหายกูจะตายกูตายแน่ๆพี่ครับขออภัยในคำหยาบนะครับทุกคนไม่ไหวแล้วชิบหายแล้วขออนุญาตลงก่อนลงก่อนลงก่อนแป๊บนึงเป็นหาที่สังยานะครับพี่ผมรอ <laughs> แป๊บนึงครับทุกคนเราต้องตั้งสติก่อนนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมลนว่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มังกือพี่มังกรพี่มังนุ่นมังนี่พี่มังเดี๋ยวโอ้ไปไหนไม่โดนอือหือคุณครับคุณจะไปไหนครับโอ้โหบินเก่งจังบินเก่งจัดจัดช็อตนี้เดี๋ยวมันเล็งในจอยมันเล็งยากนะครับคุณ คุณเดี๋ยวมีการยิงสีม่วงสีม่วงคืออะไรก็ไม่รู้แป๊บหนึ่งนะครับพี่ครับอย่า คุณครับวันนี้ผมยิงเดี๋ยวเดี๋ยวใครตีใครตีเดี๋ยวเพิ่งโอ้โหโดนโดนโดนอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเบี้ยแป๊บหนึ่งครับทุกคนอย่าแป๊บหนึ่งพี่โอ้โหเดี๋ยวไอ้ตัวนี้อีกแล้วคุณนี่บ่อยเหลือเกินนะครับผมไม่ไหวชักเดี๋ยวคุณนี่เดี๋ยวไม่ไหวแล้วผมต้องเล่นมันก่อนทุกคนรู้สึกจะไม่เบี้ยเดี๋ยวไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงแย่แล้วแย่เลยแย่แย่แย่แป๊บพี่โอ้โหเก่งเกินเก่งเก่งเกินเก่งจัดเก่งเกินเก่งมากเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนู้นอย่าเพิ่งนะครับคุณแป๊บนึงครับตั้งหลักตั้งหลักเดี๋ยวเดี๋ยวมังกรมันทำอะไรอ่ะทุกคนเดี๋ยวมันมา เด่นทีเผลอหรอครับคุณครับเดี๋ยวมีแอปเปิลทองคำลืมลืมลืมเฉยลืมแป๊บนึงครับทุกคนขออนุญาตกินก่อนกินก่อน จะตายแล้วโอ้โหมีโกมีโกสุดยอดจังหวะนี้มาครับทุกคนได้เวลาล้างแค้นครับจังหวะนี้มีการเจ็บคอเล็กน้อยครับรู้สึกว่าจะพูดเยอะไปหน่อยโดนไหมไม่โดนไม่โดนหรอครับโดนไหมครับโดนโดนโดนหนึ่งทีโดนหนึ่งทีโดนสองที เบียดโดนเนี่ย โดนโดนหน่อยเถอะพี่ครับโอ้โหไม่มีการโดนกันเกิดขึ้นเลยครับคุณครับมาได้ครับมีเดี๋ยวพี่ตรงล่างแคทเดี๋ยวพูดมั่วแล้วพูดมั่วแล้วมามาครับคุณมามามากันให้หมดมามามาครับโอ้มันจะถ่ายผมมันจะถ่ายผม เดี๋ยวอย่าครับพี่ครับใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวโดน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 มีเจ็บมีเจ็บมันเจ็บผมก็เจ็บเดี๋ยวพี่พี่อย่าเยอะพี่เยอะเกินพี่เยอะจะจัดพี่โอ้โห พี่ทุกคนผมชิบหายแล้วแย่ครับพี่พี่ขอโทษวิกระเดี๋ยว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 ไม่ไหวไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงทุกคนเยอะจริงเยอะจริงอันนี้เยอะจริงไม่ได้โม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 เลยครับเดี๋ยวกดผิดกดผิดแป๊บนึงครับพี่โอ้โหจะหมดแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เมื่อกี้พี่พี่ทำไมผมครับคุณเดี๋ยวมังกรมามังกรมาตกใจเฮ้ยมีวะมีวางพงวางพิษเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักแป๊บครับทุกคนใจเย็นๆนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวขอพักก่อนได้ไหมเดี๋ยวไม่ให้ตั้งเดี๋ยวพี่โอ้โหพี่นี่ชอบหายตรงหายตัวตลอดเลย ทุกทีเลยอ่ะคุณอ่ะเดี๋ยวคนนี้เขาทำไมชอบไปอยู่ตรงนั้นกันจังเลยโดนครับโดนโดนโดนสองทีโดนสามที โดนสี่ทีครับ โดนห้าทีไม่โดนใช่ไหมครับพี่ได้ครับพี่ครับอย่านะครับอย่าให้ผมต้องล้างแค้นคุณเลยนะครับคุณมังกือมังกร ใกล้แล้วนะครับคุณครับใกล้แล้วนะครับผมใช้ผมใช้เวลาคุณมานานแสนนานนะครับทุกคนแล้วผมจะเดี๋ยวอู้นี่คุณตลอดเลยโอ้โหพี่พี่แอนดุงแอนดี้พี่ยานะครับโอ้โหผมจะฆ่ามันได้อยู่แล้วพี่นี่ตลอดเลยทุกทีทุกครั้งทุกเวลาทุกคนเราต้องไปตีมันเดี๋ยวโอ้โหมาตรงนี้ยากตลอดไม่ไม่สนใจไม่สน ไม่สนใจทีเดียวทีเดียว ทีเดียวโอ้โหทีเดียวก็ไม่ได้คุณครับเดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับพี่ครับขอแค่ทีเดียวโอ้โหแค่เดียว ไม่ไหวแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจะจัดทุกคนมันมันจะไปมันจะไปพักตรงเสาครับผมต้องวิ่งไปตีมันครับเดี๋ยวพี่จะตีผมเลยนักหนาพี่เดี๋ยวมันพักแล้วมันมาแล้วมันพักแล้วมันพักทีเดียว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 ทีเรียบร้อยโอ้โหสุดยอดครับทุกคนเรียบร้อยมีกระตบมือให้ผมด้วยนะครับทุกคนครับชิบหายรีบชิบหายไม่ไหวแล้วไม่ไหวทุกคนตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็นก่อนครับพี่โอ้โหมากันทีมากันหมดมาตัวเดียวไม่ได้หรอขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะครับทุกคนครับรู้สึกว่า <laughs> เหนื่อยเหนื่อยจะจัดเดี๋ยวจะตายแน่ๆตายตายแน่ๆ เดี๋ยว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 โอ้โหเลเวลอย่างเยอะเลเวลอย่างเยอะโอ้โหเลเวลร้อยไหมเนี่ยพี่ครับขอร้อยเลยได้ไหม <laughs> เดี๋ยวยังไม่จบอีกคุณนี่ตลอดเลยนะคุณคุณคุณเดี๋ยวผมไม่ไหวนะก็ไม่ไหวแล้วทุกคนผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวจริงๆแล้วทุกคนผมไปแล้วครับ <laughs> ทุกคนครับเป็นยังไงครับทุกคนสุดท้ายเอ้ยเดี๋ยวลืมเอาไข่มังกรหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวลืมลืมลืมเอาอะไรหรือเปล่าลืมเอาไข่มังกรหรือเปล่า ชิปหาย คุณผู้ชมครับ <laughs> ลืมไข่มังกรเฉยอย่าบอกนะครับว่าผมลืมไข่มังกรนะโอ้โหชิปหายลืมลืมมันจะมีอะไรที่จริงที่จริงมันเราต้องไปสำรวจของใช่ไหมครับเราฆ่ามังกรคือเราต้องได้ต้องได้ไข่มังกรสิครับโอ้โหจบละ จบละกันชีวิตผม ทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สนุกมากครับสวัสดีครับ